สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ ThodRaHat ความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟารีน จากผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมตัวอย่างกันครับ
ให้ทุกท่านลองชวนเจ้าของกิจการ แต่ท่านไม่ต้องตั้งธงว่าจะให้เขาเลิกทำกิจการที่เขามี ไม่ใช่เขาไม่ได้เลิก เราไม่ได้บอกให้เขาเลิกนะคะ แต่ในสังคมที่เจ้าของกิจการมีเนี่ยเขามีคนเดินเข้าร้านอยู่ละ เขามีเพื่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เขามีเพื่อนมีสังคมเนี่ยและสังคมของเขาเนี่ยใช้สินค้าของกิฟฟารีนได้ดี หมอค่อนข้างเชื่อด้วยนะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเขารู้จักใช่ไหมคะเพียงแต่พวกเราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปคุยหรือหาวิธีคุยไม่ได้มากกว่า
เราสร้างความรู้สึกว่าเครือข่ายเนี่ยมันเป็นของเราค่ะคุณหมอ เครือข่ายทุกคนที่ก้าวเข้ามาอยู่ในองค์กรภูรักเขาจริงๆไงคะรักเขาแบบอยากให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วรักเขาชนิดที่แบบบอกได้เลยว่า คนที่เข้ามาเนี่ยจะไม่มีใครล้มเหลวถ้าเขาเกาะกลุ่มหรือว่าอยู่กับเรา
ท้ายที่สุดอยากให้พี่ภูเล่าถึงความสำเร็จ พี่ภูบอกว่า 10 ปีเนี่ยมันไม่เห็นเงิน มันมีแต่เงินเอาไว้กินไว้ใช้แล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันมองไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมเลยในการทำกิจการมาก่อน แต่พอมาทำธุรกิจกิฟฟารีน จนมาถึงวันนี้วันที่เป็นแกรนด์พาราไดซ์
ค่ะ
รูปธรรมของความสำเร็จที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างอยากจะให้แบ่งปันบางเศษเสี้ยวให้กับท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งเพราะรู้ว่ามีเยอะเหลือเกินฮะ
นั่นแค่ตัวอย่างรายการนะครับยังน่าสนใจมากทีเดียวครับ เพราะบอกได้เลยว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในวันนี้จะมาแนะนำท่านครับว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้าง ที่ทำให้ธุรกิจกิฟฟารีนประสบความสำเร็จ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ